ก็จะ
เมื่อวาน
เมื่อวาน
เอาร้องเลยเสกสรรนำร้องหน่อย
เนื่องจากเป็นวันเกิดนะเป็นวันเกิดของสมาชิกเราก็เป็นประเพณีที่ดีงามนะครับที่แฟนคลับ ของเราก็พยายามให้กำลังใจให้ความสำคัญนะครับนะก็ขอแสดงความยินดีกับ
เมื่อวานไม่ได้ซ้อม
แสดงความยินดีกับผู้ที่เกิดวันนี้ด้วยที่แฟนคลับเขาให้ความสำคัญกับเราเราก็ถือว่าเป็นปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับสำหรับแฟนคลับกับนักฟุตบอลเขาจัดกิจกรรมให้เราก็ต้องขอบคุณครับเชิญร่วมร้องเพลง
เชิญครับ
ขยับมาครับขยับมาขยับมา ต้นเสียงต้นเสียง
นับหนึ่งนับหนึ่งถึงสามเด้อหนึ่งสองสาม
ต้นเสียงต้นเสียง
เตสารครับเตสาร
พี่เสก
เตสารร้องครับเตสาร
แบ่งเค้กแบ่งเค้ก
มอบเลย
แบ่งเค้ก
ไม่ให้มือเลยครับ
ในจาน
แบ่งเค้กเลยแบ่งเค้กเลย
จานไหมคะ
ช่วยอาจารย์
เต้ชอบทาที
ทีมอะไร
จานตัดละ มันเกิดจานเนาะ
ไม่กล่าวอะไรหน่อยนะครับเจ้าของวันเกิด
ขอบคุณมาก
อาจารย์ธนาจะเลี้ยงโค้ก ทุกคนครับ โอ้